มัทธิวบทที่ 11 นะครับ เมื่อพระเยซูตรัสสั่งสาวก 12 คนของพระองค์แล้ว พระองค์ก็ได้เสด็จจากที่นั่นไปสั่งสอนและประกาศในเมืองของเขา ฝ่ายยอห์นเมื่อติดอยู่ในเรือนจำได้ยินถึงกิจการแห่งพระคริสต์ก็ได้ใช้ศิษย์ไปทูลถามพระองค์ว่า ท่านเป็นผู้ที่จะมานั้นหรือจะต้องคอยผู้อื่น ฝ่ายพระเยซูตอบศิษย์ยอห์นว่าจงไปแจ้งแก่ยอห์นซึ่งท่านได้ยินและเห็น คือว่าคนตาบอดก็หายบอด คนง่อยก็เดินได้ คนโรคเรื้อนหายสะอาด คนหูหนวกก็ได้ยิน คนตายก็เป็นขึ้นมา และข่าวประเสริฐก็ประกาศแก่คนอนาถา บุคคลผู้ใดไม่เห็นว่าเราเป็นอุปสรรคผู้นั้นก็เป็นสุข เจ๋งมากเลยไหม <laughs> คือยอห์นเนี่ยครับก็รอพระเมสสิยา มานานมาก แล้วเมื่อเจอพระเยซูคริสต์หลังจากรับบัพติศมาแล้วเนี่ยยอห์นก็ถูกจับ นะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย สาวก ศิษย์ของยอห์นก็ให้ยอห์นอยู่ในคุกก็ไม่ถามว่า ลงไปถามพระเยซูว่าท่านเป็นผู้นั้นหรือไม่ แล้วพระเยซูก็ตอบเป็น คำอุปมาใหม่ คำอุปมาอุปไมยก็คือจริงๆแล้วเป็นพระคำ ในพระคัมภีร์ที่จงไปแจ้งแก่ยอห์นว่า คือว่าคนตาบอดก็หายเนี่ยมันอยู่ในพระธรรมอิสยาห์ก็คือยอห์นได้ศึกษาพระวจนะของพระเจ้านะในพระธรรมอิสยาห์แล้วก็เป็นคำทำนายของอิสยาห์ว่าผู้ที่จะมาเป็นพระเมสสิยาเนี่ยต้องเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับมันเจ๋งมากเลยนะครับมันเก่งมากนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พระเจ้าได้ทรงตอบนะ ครั้งศิษย์เหล่านั้นไปแล้ว พระเยซูตรัสกับคนหมู่นั้นถึงยอห์นว่าท่านทั้งหลายได้ออกไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อดูอะไร ไม่ใช่ดูต้นอ้อไหวโดยถูกลมพัดนะ ถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลายไปดูอะไรดูคนนุ่งห่มผ้าเนื้ออ่อนนิ่มเหรอดูเถิดคนนุ่งห่มผ้าเนื้อนิ่มก็อยู่ในราชวัง แต่ท่านทั้งหลายออกไปดูอะไรดูผู้เผยพระวจนะหรือแน่ทีเดียวและเราบอกท่านทั้งหลายว่าท่านนั้นเป็นผู้ประเสริฐยิ่งกว่าผู้เผยพระวจนะเสียอีกคือยอห์นนี่แหละที่พระคัมภีร์กล่าวถึงว่า <laughs> กล่าวถึงว่ายังไงนะครับ เรา ใช้ทูตของเราไปข้างหน้าท่านผู้นั้นจะเตรียมมรรคาของท่านไว้ข้างหน้าท่านเห็นไหมครับ ในอดีตเนี่ยครับคนอิสราเอลเนี่ยนะคนยิวเนี่ยก็รอพระเมสสิยามานะนานมากตั้งแต่ยุคของโมเสสนะครับแล้วก็เกิดการเขาเรียกว่าศาสนายิวหรือเรียกว่าคนฮิบรูไปเนี่ยก็ทุกคนก็รอแล้วก็ยึดในพระวจนะยึดในธรรมบัญญัติของพวกฟาริสีพวกซาดูสีอะไรพวกนี้นะฮะ สุดท้ายนะครับ สิ่งที่ พระเยซูตรัสนั้นก็คือยอห์นที่มานั้นใหญ่กว่าผู้เผยพระวจนะทั้งหมดเลยก็คือเป็นผู้ที่จะเตรียมทางให้กับพระเจ้าเห็นไหมครับนี่คือในพระธรรม นามัทธิวบทที่11เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าในบรรดาคนที่เกิดจากผู้หญิงมานั้นไม่มีผู้ใดใหญ่กว่ายอห์น ผู้ให้รับบัพติศมาแต่ว่าผู้ที่ต่ำต้อยที่สุดในแผ่นดินสวรรค์ก็ยังใหญ่กว่ายอห์นเสียอีกอันนี้พระองค์ตรัสถึงพระองค์ <laughs> ผู้ที่ต่ำต้อยที่สุดเลยก็คือพระเจ้านะฮะเห็นไหมครับ และตั้งแต่สมัยยอห์นผู้ได้รับบัพติศมามาถึงทุกวันนี้แผ่นดินสวรรค์ก็เป็นสิ่งที่คนได้แสวงหาด้วยใจร้อนรนและผู้ที่ใจร้อนรนก็เป็นผู้ที่ชิงเอาได้ เข้าใจไหมครับพี่น้องครับ หมายความว่าใครที่เลื่อนลันใครที่ดิ้นรนหาแสวงหาพระธรรมของพระเจ้านั้นผู้นั้นก็จะได้ชิงเอามาได้แต่ถ้าเกิดใครไม่แสวงหานั้นหมดสิทธิ์เลยนะ คุณจะตกอยู่ในทางโลกเลยเพราะว่าคำของผู้เผยพระวจนะทั้งหลายนั้นและธรรมบัญญัติก็ได้พยากรณ์มาถึงยอห์น ถ้าท่านทั้งหลายจะยอมรับ ให้เป็นว่า ก็ยอห์นนี่แหละเป็นเอลียา ซึ่งจะมานั้นใครมีหูจงฟังเถิด ขณะพระเยซูยังยกย่องของยอห์นเลยนะครับว่าเป็นเอลียาเอลียาหมายถึงว่านี่คือพระเจ้านะ <laughs> เอลียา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  เอลียาแปลว่าเป็นผู้แทนพระเจ้านะครับเนาะ เราจะเปรียบคนยุคนี้เหมือนกับอะไรดีนะ เปรียบเหมือนกับเด็กนั่งที่กลางตลาดเหรอร้องแก่เพื่อนว่าพวกฉันได้เป่าปี่ให้พวกเธอและเธอไม่ได้เต้นรำ พวกฉันได้พิราชล่ำให้และพวกเธอก็ไม่ได้ตีอกชกหัว โดยว่ายอนมาก็ไม่ได้กินหรือดื่มและเขาว่ามีผีเข้าสิงอยู่ฝ่ายบุตรมนุษย์มาทั้งกินและดื่มเขาก็ว่าดูเถิดนี่เป็นคนกินเติบและขี้เมาเป็นมิตรสหายกับคนเก็บภาษีและคนนอกรีตแต่พระปัญญาก็ปรากฏว่าชอบแล้วโดยผลแห่งพระปัญญานั้น นึกภาพไหมครับ ยอห์นน่ะ กินตั๊กแตนกับน้ำผึ้ง แล้วก็อยู่ในป่านุ่งห่มขุมสัตว์นะในช่วงที่ยอห์นประกาศ ให้คนกลับใจใหม่นะแต่พระเยซูเสด็จมาก็เห็นพระเยซูนั้นกินก็ดื่มอยู่กับคนบาปอยู่กับคนเก็บภาษีในอดีตนะครับคนยิวจะบอกว่าคนที่เก็บภาษีหรือคนที่ไปเก็บภาษีเนี่ยก็คือไปอยู่ข้างโรมเนี่ยก็คือคนกบฏต่อประเทศ <laughs> เพราะในยุคนั้นคือโรมเนี่ยเข้ายึดของคนอิสราเอลแล้วก็อิสราเอลก็โดนข่มเหงมาก ทุกคนก็รอพระเมสสิยามานะครับพอสุดท้ายพระเมสสิยามาก็ไม่เชื่ออีกอะไรอย่างนี้ครับ นะวิบัติแก่เมืองที่ไม่ได้กลับใจใหม่แล้วพระองค์ก็ทรงตั้งต้นติเตียนเมืองต่างๆที่พระองค์ได้ทรงกระทำต่างอัศจรรย์เป็นส่วนมาก เพราะเขาไม่ได้กลับใจเสียใหม่วิบัติกับเจ้าเมืองโคราชิน วิบัติแก่เจ้าเมืองเบสยา ถ้าการมหัศจรรย์ซึ่งได้กระทำท่ามกลางเจ้าได้กระทำในเมืองไทระและเมืองไชดอน คนในเมืองทั้งสองคงได้นุ่งห่มผ้ากระสอบ นั่นบนขี้เถ้ากลับใจเสียใหม่มานาน ใหม่นานมาแล้วแต่เราบอกเจ้าว่าในวันพิพากษา โทษของเมืองไทระและเมืองไซดอนจะเบากว่าโทษของเจ้า และฝ่ายเจ้าเมืองคาเปอรนาอูมเจ้าจะถูกยกขึ้นเทียมฟ้าหรือ มิได้เจ้าจะต้องลงไปถึงแดนคนตายต่างหาก ด้วยว่าการมหัศจรรย์ซึ่งได้กระทำในท่ามกลางแจ้งนั้นถ้าได้กระทำในเมืองโสโดมเมืองนั้นคงได้ตั้งอยู่จนทุกวันนี้แต่เราบอกว่า ในวันพิพากษา โทษเมืองโสโดมก็จะเบากว่าโทษของเจ้า เข้าใจไหมพี่น้องครับหมายความว่า แม้โทษโสโดมจะหนักขนาดไหน ก็ยังเบากว่าโทษของเราที่เราเองนั้นไม่กลับใจใหม่ คือเมื่อเห็นพระเมสสิยาแล้ว ไม่ยอมกลับใจเนี่ยครับมันหนักกว่าเดิมนะโอเคนะครับพี่น้องครับจงมาหาเราและหายเหนื่อยนี่คือพระเยซูตรัสนะครับขณะนั้นพระเยซูตรัสว่า ข้าแต่พระบิดาผู้เป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และโลกข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์ ที่พระองค์ได้ทรงปิดบังสิ่งเหล่านี้ไว้จากผู้มีปัญญาและผู้ฉลาด แต่ได้ดำแดงให้กับผู้น้อยรู้ข้าแต่พระบิดาพระองค์ทรงเห็นชอบดังนี้ พระบิดาของเราได้ทรง มอบสิ่งสารพัดให้แก่เราและไม่มีใครรู้จักพระบุตรนอกจากพระบิดาและไม่มีใครรู้จักพระบิดานอกจากพระบุตร และผู้ที่พระบุตรประสงค์จะสำแดงให้รู้บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุขจงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเราเพราะว่าเราสุภาพและใจอ่อนน้อมและจิตใจท่านทั้งหลายจะได้พักด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะและภาระของเราก็เบาเอเมนไหมครับ พี่น้องฮะถ้าวันนี้ท่านพี่น้องเนี่ยได้กลับใจมาเชื่อได้เดินทางตามพระเยซูคริสต์นะอย่างที่บอกครับ ท่านจะมีภาระอะไรก็แล้วแต่ภาระหนักหนาอะไรแล้วแต่ท่านเอาให้พระองค์เลยครับท่านก็บอกแล้วไงบรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านหายเหนื่อยนะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาที่อยากให้ภาระของเราทุกอย่างน่ะไปอยู่กับพระองค์นะแล้วก็แบกกางเขนของพระองค์ซะเราไม่ต้องแบกกางเขนของเรานะเราแบกกางเขนของพระองค์เนี่ยจะเบาแต่ถ้าแบกเองเนี่ยหนัก <laughs> เอเมนไหมพี่น้องนี่คือสิ่งที่พระเยซูทรงตรัสนะครับเพราะผู้เชื่อเท่านั้นและมีปัญญาถึงจะเข้าใจนะ สาวกเด็ดรวงข้าวในวันสะบาโตบทที่2นะครับพี่น้อง ในคราวนั้นพระเยซูเสด็จไปในเมืองครับในนาในวันสะบาโตและพวกศิษย์คำว่าวันสะบาโตก็คือวันนี้นะครับวันนี้วันอาทิตย์นะและพวกศิษย์ของพระองค์หิวจึงเด็ดรวงข้าวมากินแก้หิวเพื่อพวกเขา เมื่อพวกฟาริสีเห็นเข้าจึงทูลพระองค์ว่านั่นแน่ ศิษย์ของท่านทำการซึ่งต้องห้ามในวันสะบาโต พระองค์จึงตรัสเขาว่าพวกท่านยังไม่ได้อ่านหรือซึ่งดาวิดได้กระทำเมื่อท่านและพรรคพวกอดอยาก ท่านได้เข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้ารับประทานขนมปังต่อพระพักตร์ต่อหน้าพระพักตร์ซึ่งท่านหรือพรรคพวกไม่มีสิทธิ์จะรับประทานด้วยซ้ำไปนะควรแต่ปุโรหิต พวกเดียวเท่านั้นท่านทั้งหลายไม่ได้อ่านในพระธรรมบัญญัติหรือที่ว่า พวกปุโรหิตในวิหารย่อมละเมิดกฎวันสะบาโตแต่ไม่มีความผิดแต่เราบอกท่านทั้งหลายว่าที่นี่มีสิ่งหนึ่งเป็นใหญ่กว่าพระวิหารอีกถ้าท่านทั้งหลายได้เข้าใจความหมายของพระคัมภีร์ที่ว่าเราประสงค์ความเมตตาไม่ประสงค์เครื่องสัตวบูชา ท่านก็คงจะไม่กล่าวโทษคนที่ไม่มีความผิดเพราะว่าบุตรมนุษย์เป็นเจ้า พ่อเป็นเจ้าเป็นใหญ่เหนือวันสะบาโต เอเมนไหม พี่น้องครับในสำหรับข้อนี้สำหรับพี่น้องคริสเตียนเนี่ยจะเข้าใจดีนะครับในวันสะบาโต ในอดีตนะครับวันสะบาโตถือว่าเป็นวันบริสุทธิ์นะครับเป็นพระเจ้าห้ามไว้ถ้าท่านไปอ่านใน โมเสสในนะฮะพระธรรมอพยพนะในเรื่องของโมเสสที่กฎบัญญัติ10ประการนะครับ ก็คือวันสะบาโตเนี่ยก็คือว่าห้ามทุกอย่างเลยห้ามทำอะไรทุกอย่างเลยนะครับนั่นคือในอดีตมาแล้วนั่นคือในอดีตมาแล้วนะครับเพราะตอนนั้นมนุษย์น่ะ มันต้องใช้กฎข้อบังคับโดยที่ทำให้ดูนะครับไม่ได้ใช้ปัญญาอะไรมากมายแต่ทุกวันนี้มันต้องใช้ปัญญาว่าพระเยซูบอกว่าวันสะบาโตนั้นก็คือว่า วันสะบาโตนะครับเพราะว่าพระองค์เป็นเจ้าเหนือวันสะบาโตแล้ว ระหว่างกฎบัญญัติกับพระคุณเนี่ยให้เลือกเอาว่าสิ่งอะไรสำคัญเร่งด่วนสำคัญไม่เร่งด่วนโอเคไหมพี่น้องครับอันนี้ก็ต้องอาจขยายความท่านลองศึกษาดูนะว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าในวันสะบาโตนั้นเนี่ยจริงอยู่ว่าเป็นวันบริสุทธิ์แต่พระเยซูทรงมาทำให้มันสำเร็จไงครับเพราะว่าในอดีตน่ะเราทำไม่ได้มนุษย์ทำไม่ได้นะชายที่มือลีบดูนะครับแล้วพระองค์ได้เสด็จไปจากที่นั่นและเข้าไปทางธรรมศาลาของเขามีคนหนึ่งมือข้างหนึ่งลีบคนทั้งหลายถามพระองค์ว่าการรักษาโรคในวันสะบาโตนั้นต้องห้ามหรือไม่ เมื่อเขาจะหาเหตุผลฟ้องพระองค์ได้พระองค์จึงตรัสว่าถ้าผู้ใดในพวกท่านมีแกะตัวเดียวและแกะตัวนั้นตกในบ่อวันสะบาโตผู้นั้นจะไม่ฉุดลากแกะตัวนั้นหรือมนุษย์คนหนึ่งย่อมประเสริฐยิ่งกว่าแกะมากทีเดียวเหตุฉะนั้นจึงอนุญาตให้ทำการดีได้ในวันสะบาโต พี่น้องฮะ กำลังความหมายว่าในวันสะบาโตในกฎข้อห้ามในอพยพเนี่ยนะครับมันเกิดข้อห้ามแต่พระเยซูกำลังตรัสว่า มันต้องแยกแยะว่าไอ้กฎข้อห้ามกับการที่เราช่วยชีวิตเนี่ยมันคนละเรื่องกันถูกไหมฮะมันต้องแยกกันดูแม้ในวันสะบาโตอย่างที่บอกว่าเกิดวันสะบาโตเนี่ยเขาบอกว่า บางครั้งเนี่ยเราไปโบสถ์แต่ว่าแม่เรานอนโรงพยาบาลอยู่เนี่ย เราจะไปโรงพยาบาลหรือจะดูแม่ <laughs> โอเคคุณแยกแยะให้ออกนะ วันนี้คนในครอบครัวจะตายอยู่แล้วแต่วันนี้วันสะบาโตคุณจะต้องพาคนในครอบครัวที่จะตายหรือคุณจะทิ้งไว้ให้เขาตายแล้วไปวันสะบาโต เข้าใจไหม <laughs> โอเค ยังไงก็แล้วแต่นะครับแล้วพระองค์ก็ตรัสกับคนมือลีบนั้นว่าจงเหยียดมือออกเสียแล้วเขาก็เหยียดมือออกและมือนั้นก็หายไปปกติ อีกข้างหนึ่งฝ่ายฟาริสีก็ออกไปปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรที่จะฆ่าพระองค์ได้เห็นไหมครับขณะพวกฟาริสีพอเห็นการทำอัศจรรย์อย่างนี้เนี่ยแทนที่จะสรรเสริญนะกลับจะหาวิธีฆ่าพระเยซูด้วยฆ่าพระเจ้าของตัวเองโอเคโอเคไหมโอเค ผู้รับใช้ที่ทรงเรียก แต่พระเยซูทรงทราบจึงได้เสด็จออกไปจากที่นั่นและคนเป็นอันมากก็ตามพระองค์ไปพระองค์ทรงรักษาคนให้หายโรคสิ้นทั้งทุกคนเลยนะครับและพระองค์ทรงกำชับห้ามเขาไม่ให้แพร่งพรายว่าพระองค์คือผู้ใดทั้งนี้เพื่อจะให้เป็นไปตามคำของอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะว่าดูเถิดผู้รับใช้ของเราซึ่งได้เลือกสรรไว้ที่รักของเราผู้ซึ่งเราโปรดปรานเราจะเอาวิญญาณของเราสวมท่านไว้ท่านประกาศความยุติธรรมไปให้แก่บรรดาประชาชาติท่านจะไม่ทะเลาะวิวาทและไม่ร้องเสียงดังไม่มีใครได้ยินเสียงของท่านตามถนน ไม้อ้อช้ำแล้วท่านจะไม่หักไส้ตะเกียงเป็นควันจนดับแล้วท่านจะไม่ดับ กว่าท่านจะได้นำความยุติธรรมมาให้ชัยชนะและบรรดาประชาชาติก็จะฝากความหวังไว้กับท่านนี่คือในพระธรรมอิสยาห์ ครัวเรือนที่แตกแยกกันตั้งอยู่ไม่ได้ในขณะนั้น เขาพาคนหนึ่งที่ผีเข้าสิงอยู่ทั้งตาบอดและเป็นใบ้มาหาพระองค์พระองค์ทรงรักษาให้หายคนใบ้จึงทูลจึงพูดจึงเห็นและคนทั้งปวงก็อัศจรรย์ใจถามกันว่าคนนี้เป็นบุตรดาวิดได้หรือแต่พวกฟาริสีได้ยินดังนั้นก็พูดว่าผู้นี้ขับผีออกได้ก็เพราะใช้อำนาจเบเอลเซบูผู้เป็นนายผีนั้นฝ่ายพระเยซูทรงทราบความคิดของเขาจึงตรัสกับพวกเขาว่า ราชอาณาจักรใดๆซึ่งแตกแยกกันแล้วก็คงพินาศเมืองใดๆครัวเรือนใดๆซึ่งแตกแยกแล้วก็จะตั้งอยู่ไม่ได้ และถ้าซาตานขับซาตานออกมันแตกแยกกันในตัวมันเองแล้วอาณาจักรของมันจะตั้งอยู่ได้อย่างไร แล้วถ้าเราขับผีโดยเบเซเอลเซบูพวกพ้องของท่านทั้งหลายขับ มันออกโดยอำนาจของใครเล่าเหตุฉะนั้น พวกพ้องของท่านเองจะเป็นผู้ตัดสินกล่าวโทษพวกท่าน แต่ถ้าเราขับผีออกด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าก็จะมาถึงท่านแล้ว หรือใครจะเข้าไปในเรือนของคนที่มีกำลังมากและปล้นเอาทรัพย์ของเขาอย่างไร ได้เว้นแต่จะจับคนที่มีกำลังมากนั้นไว้เสียก่อนแล้วจึงปล้นเอาทรัพย์ในเรือนนั้นได้ ผู้ใดไม่อยู่ฝ่ายเราก็เป็นปฏิปักษ์ต่อเราและผู้ใดไม่รวบรวมไว้กับเราผู้นั้น ก็เป็นผู้กระทำให้กระจัดกระจายไป เพราะฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่าความผิดบาปและคำหมิ่นประมาททุกอย่างจะโปรดยกให้บุตรมนุษย์ได้เว้นแต่คำหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงโปรดยกให้มนุษย์ไม่ได้ผู้ใดจะกล่าวร้ายบุตรมนุษย์จะโทษจะโปรดยกให้ผู้นั้นได้แต่ผู้ใดกล่าวร้ายพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะทรงโปรดยกให้ผู้นั้นไม่ได้ทั้งยุคนี้และยุคหน้าอาเมน พี่น้องครับนี่คือพระเยซูนะในยุคนั้นนะพระเยซูได้ปราบผีอะไรแล้วฟาริสีก็ บอกว่าพระเยซูใช้ฤทธิ์อำนาจของอะไรนะ อะไรนายผีอะครับเนาะนายผีเนี่ยก็มันชื่อว่าอะไรนะ คำนายผี ชื่อว่าอะไรเนี่ย เบเอลเซบูเบเอลเซบูอะไรเนี่ยนะครับเนาะโอเคนี่คือนายผีพระองค์ก็บอกว่า ไอ้ผีมันแตกกันแล้วมันจะไปขับได้ยังไงฉันจะไปไล่ไอ้พวกผีกับไอ้พวกลูกน้องผีมันก็จะมีปัญหาดีครับถูกไหมนี่คือคนเราไม่เข้าใจนะโอเค ต้นไม้และผลของมันนะครับพี่น้องพึงกล่าวอย่างใดอย่างหนึ่งว่าต้นดีผลก็ย่อมดีต้นเลวก็ผลก็ต้องเลวเราจะรู้จักต้นไม้ของมันได้โอ้ชาติงูร้ายเจ้าเป็นคนชั่วแล้วจะพูดความดีอย่างไรด้วยว่าปากนั้นพูดจากสิ่งที่มาจากใจ คนดีก็เอาของดีออกมาจากคลังแห่งความดีในตัวของเขาคนชั่วเอาความชั่วมาจากคลังแห่งความชั่วในตัวของเขาฝ่ายเราบอกเจ้าทั้งหลายว่าคำที่ไม่เป็นสาระทุกคำซึ่งมนุษย์พูดนั้นมนุษย์จะต้องรับผิดชอบในถ้อยคำเหล่านั้นในวันพิพากษาเหตุว่าที่เจ้าจะพ้นโทษได้หรือจะต้องถูกปรับโทษนั้นก็เพราะวาจาของเจ้าพี่น้องฮะ ในวันพิพากษาไม่ว่าท่านจะพูด โกหก อะไรก็แล้วแต่นะครับวันนั้นท่านต้องรับผิดชอบคำพูดตัวเองนะนั่นหมายความว่าทุกคำพูดที่ออกมานับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปท่านจะต้องใคร่ครวญก่อนจะพูดนะครับโอเคเอเมน คนชั่วแสวงหาหมายสำคัญ คราวนั้นมีคนบางคนในพวกธรรมอาจารย์และพวกฟาริสีทูลพระองค์ว่า อาจารย์เจ้าข้าข้าพเจ้าต้องอยากเห็นหมายสำคัญจากท่านพระองค์จึงตรัสตอบว่าคนชาติชั่วและคิดทรยศต่อพระเจ้าแสวงหาหมายสำคัญ และจะไม่ทรงโปรดให้หมายสำคัญแก่เขาเว้นแต่หมายสำคัญของโยนาผู้เผยพระวจนะด้วย โยนาไม่ได้อยู่ในท้องปลามหึมา3 วัน 3 คืนฉันใด มนุษย์ก็อยู่ในท้องแผ่นดินและ3 วัน 3 คืนฉันนั้น พี่น้องครับคำอุปมาอุปมานี้พระเจ้าทรงยกคำว่าโยนาที่ไปเผยพระวจนะที่เมืองนีนาเวนะแล้วก็เขาก็เกลียดเมืองนีเวมากเพราะทำร้ายชนยิวเนาะเสร็จแล้วก็ตกเป็นท้องปลาอยู่ในปลา3 วัน 3 คืนกำลังบอกว่าแม้แต่โยนาอยู่ในท้องปลาก็ปลาก็คายออกมาได้ แล้วพระเจ้าอยู่ในบนแผ่นดินใน3 วันทรงตรึงก็ฟื้นขึ้นมาได้เอเมนไหมครับชาวเนเวจะลุกขึ้นในวันพิพากษาพร้อมกับยนยุคนี้ และจะเป็นตัวอย่างให้คนยุคนี้ได้รับโทษด้วยว่าชาวนีนาเวได้กลับใจใหม่เสียใหม่และคำประกาศของโยนาและยิ่งใหญ่กว่าโยนามีอยู่ที่นี่ เข้าใจความหมายไหมพี่น้องครับ นางกษัตริย์ฝ่ายทิศใต้จะลุกขึ้นในวันพิพากษาพร้อมกับคนยุคนี้และจะเป็นตัวอย่างให้กับคนยุคนี้ได้รับโทษด้วยว่าพระนางนั้นได้มาจากที่สุดปลายแผ่นดินโลก เพื่อจะฟังสติปัญญาของโซโลมอนและยิ่งใหญ่กว่าโซโลมอนก็อยู่ที่นี่ความหมายก็คือว่า โซโลมอนยิ่งใหญ่แค่ไหนแต่คนยิ่งใหญ่กว่าโซโลมอนก็อยู่ที่นี่ก็คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นเองเอเมนพี่น้องผีร้ายกลับเข้าใหม่ เมื่อผีโสโครกออกมาจากผู้ใดแล้วมันก็ท่องเที่ยวไปในถิ่นทุรกันดารนั้นเพื่อ นะกันดารนั้นและแสวงหาที่หยุดพักแต่เมื่อไม่พบมันจะกล่าวว่าข้าจะกลับไปยังเรือนของข้าที่ข้าได้ออกมานั้นและเมื่อมาถึงเห็นเรือนนั้นว่าง นะ กวาดและตกแต่งไว้แล้วมันก็ไปรับเอาผีอื่นอีก7ผี ที่ร้ายกว่ามันอีกเข้ามาอาศัยที่นั่นด้วย และในที่สุดบ้านนั้นก็ตกที่นั่งร้ายกว่าตอนแรกคนชาติชั่วก็เป็นอย่างนี้แหละพี่น้องครับ ไอ้คำอุปมานี้หมายความว่าไงหมายความว่าบางคนน่ะ นะเชื่อพระเจ้าแล้วก็กลับใจไม่เชื่อก็คือพระเจ้าเอาผีออกไปแล้วแล้ววันนึงก็บอกว่าเดี๋ยวไหว้ผีทีนี้ผีไม่มาตัวเดียวละมันมากันไป7ตนเลย <laughs> เยอะกว่าเดิมโอเค มารดาและน้องของเขาพระเยซูนะครับ ขณะที่พระองค์ยังตรัสกับประชาชนอยู่นั้นมารดาของพวกน้องของเขาก็มาหายืนอยู่ภายนอกหาโอกาสจะสนทนากับพระองค์ มีคนหนึ่งทูลพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้ามารดาและน้องชายของพระองค์ยืนอยู่ข้างนอกหาโอกาสที่สนทนากับพระองค์พระองค์จึงตรัสกับผู้ที่มาทูลพระองค์ว่าใครเป็นมารดาของเราใครเป็นพี่น้องของเราพระองค์ชี้ไปพวกทางสาวกของพระองค์และตรัสว่า นี่เป็นมารดาและพี่น้องของเราด้วยว่าผู้ใดกระทำตามพระทัยพระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์ผู้นั้นแหละจะเป็นพี่น้องและชายหญิงและมารดาของเราเอเมน พระเยซูตรัสว่าวันนี้นะครับ พี่น้องและมารดาของพระองค์นั้นก็คือคนที่ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า นะก็คือจงรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจของเจ้าและรักพี่น้อง ของเจ้าเหมือนรักตัวเอง เข้าใจไหมครับพี่น้องเอาความรักไปที่ตั้งสวมมงกุฎนะเอาความอภัยเอาความถ่อมใจในการรับใช้ นะซึ่งกันและกัน วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับในพระธรรมบทที่11กับ12ของมัทธิวสาธุการแด่พระเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้าขอบคุณพระองค์พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงอวยพร นะยกชูประเทศไทยนี้ให้เป็นประเทศที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำและเป็นที่มีอาหารมากมายพระบิดาเจ้าเหมือนกับคานาอัน พระบิดาเจ้าข้าขอทรงอวยพรกษัตริย์ของข้าพระองค์ในรัชกาลที่10และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ให้มีพระอนามัยที่สมบูรณ์ และเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ พระบิดาเจ้าขอทรงอวยพรคณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีทุกกระทรวงทบวงกรมที่เข้ามาบริหารประเทศที่จะบริหารประเทศให้สูงขึ้นทางเดียวพระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงอวยพรให้กับข้าราชการผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด77จังหวัดและข้าราชการทุกหมู่เหล่าตั้งแต่ ผู้น้อยจนถึงผู้ใหญ่เลยพระบิดาเจ้าให้เขานั้นมีความสุขในการเข้ามารับใช้แผ่นดินให้เขาตระหนักว่าแผ่นดินนี้เป็นของพระเจ้าพระบิดาเจ้าโอ้ฮาเลลูยาพระบิดาเจ้าขอทรงอวยพรให้กับข้าราชการนะทหารตำรวจ นะทหารเรือทหารอากาศทั้ง4เหล่าทัพนั้นที่เป็นรั้วของชาติขอให้พระองค์ทรงปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของเขาที่เขาทำราชอาณาจักรพระบิดาเจ้าทุกคนนั้นมีสันติสุขมีความสุขและเอาความเมตตาอยู่เหนือโก่งไกปืนพระบิดาเจ้าโอ้สาธุการแด่พระเจ้าขอพระองค์ทรงอวยพรมิชชันนารีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ของพระเจ้านั้นไม่ว่าจะอยู่ที่แห่งใด ที่การประกาศข่าวประเสริฐนั้นจะไปถึงพี่น้องคนไทยทุกคนพระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงอวยพรพี่น้องคนไทยทั่วโลก และในประเทศไทยให้ทุกคนนั้นมีความสุขมีสันติสุขมีความรักมีความเมตตาซึ่งกันและกัน อภัยซึ่งกันและกัน พระบิดาเจ้า ผ่านวิกฤตทุกอย่างไปด้วยกันไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรขอให้มีแต่ความสุข ให้ทุกคนนั้นสูงขึ้นทางเดียว ไม่ว่าพืชผลทางเกษตรก็จะมีอย่างเหลือเฟือกินกันอย่างเหลือเฟือพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ในเวลานี้พระบิดาเจ้าข้าก็ทรงปกป้องครอบครัวของข้าพระองค์พระบิดาเจ้า ที่ข้าพระองค์นั้นเป็นเพียงผู้เล็กน้อยที่ข้าพระองค์นั้นจะเดินตามที่จะเป็นสาวกแท้ของพระเจ้าศึกษาพระนาของพระเจ้า ดูแลครอบครัวดูแลภูเขาอธิษฐานและคริสตจักรของข้าพระองค์เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้ายกยอพระนามของพระองค์บัดนี้ข้าพระองค์เชื่อและวางใจในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สวัสดีครับ